Honda CBR 650R ปี 2024 นะครับผมนะ ใหม่ออกห้างมาเลยนะครับผมมาหาถึงที่นะ ออกจาก รามอินทรามานะครับผมก็มาใส่ตัวท้ายสั้นนะครับ นี่ท้ายสั้นพับได้แล้วก็ มีไฟเลี้ยวแปะ ที่เราแถมให้แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อตใหม่นะครับ ก็คือจะสว่างกว่าเดิมนะครับ สว่างกว่าที่เราเคยติดไป รอบที่แล้วจากที่ดูคลิปกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันได้นี่เป็นตัวขาจับท้ายนะครับ ซึ่งมันต้องมีให้อยู่แล้ว ซึ่งท้ายสั้นตัวนี้จะใช้ร่วมกับพวก Gen 21 ถึง Gen 23 ได้ Gen เก่าใส่ได้นะครับ ตอนนี้เรามีให้แล้วก็ตัวนี้เป็นอุดกระจกนะครับ อุดกระจกจากทางเรานะครับ ก็เป็นอุดกระจกแดงแล้วก็มีเป็นผ้าคาร์บอนให้นิดหน่อยนะ เป็นผ้าคาร์บอนแล้วเราก็สาดเป็นติ๊กเกอร์เรซินให้นะครับผมนะ นี่สวยๆเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นชิวหน้า ชิวหน้าตัวนี้ขายดีที่สุดนะครับ เป็นชิวหน้าทรงพันนะครับ มันจะโด่งหน่อย แล้วก็ข้อดีคือเวลาหมอบเนี่ย ลมมันจะไป กับหมวกเลยนะครับผมก็คือลมมันจะ ลู่ลมไปเลยนะฮะ อันนี้ก็ถอด อันนี้เราถอดท้ายล่วงหน้ามาแล้วนะครับ ถอดตัวท้ายมาแล้วท้ายเดิมอยู่นี่นะเดี๋ยวก็ตัดต่อสายไฟอะไรปกตินะครับผม นะ ถอดข้างทางคือถอดยกท้ายมาเลยจะเป็นแบบนี้พอเราถอดมาแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ก็คือยกทางท้ายมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกาดหม้อน้ำคือเราติดตั้งกาดหม้อน้ำไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่ไปเมื่อกี้เลย นะครับ ชิวหน้าเราถอดมาน็อต4ตัวดึงออกได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวสาเหตุต่อไปเสร็จจากนี้เดี๋ยวก็ไปติดตั้งฟิล์มนะครับ เราจะเดี๋ยวนำจะ เอ้ยเราจะนำเสนอไม่ใช่ปากรวยอะลิ้นรวยอะนำเสนอฟิล์มตัว TPU นะครับ ก็คือเกรดซูเปอร์คาร์มาติดใส่กับเจ้าบิ๊กไบค์นะครับผมนะ ยิ่งดีก็จะยิ่งนานแน่นอนนะครับ นะเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะครับ แล้วก็วาร์ปกันมาติดฟิล์มหน้าจอนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มใสนะครับ ฟิล์มใสกันรอยตัวนี้บอกเลยว่าเฟี้ยวแน่นอนนะครับผมแต่อันนี้ เรายังไม่ลอกตัวชั้นนอกออกนะครับ มันต้องลอกชั้นนอกออกก่อนนะครับ มันจะเงาใสวิ้งเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นไฟหน้านะครับนะ เป็นไฟหน้านี่เลย ก็ไฟหน้าทำการเตรียมแรปนะครับผม
ไปธุระข้างนอก
นี่
ไปไม่ถูกหรอก เดี๋ยวหนูพาไป
กรีดปึ๊บนะฮะ
หมายถึงจักรยานใช่ไหมอะ
แค่นี้เอง นะ
ไม่เอาอะเดี๋ยวพี่แกล้งเบรกแรง
นี่แป๊บเดียวเสร็จบอกเลยเดี๋ยวรอชม
หนูขี่เองดีกว่า
นะครับ นี่ใครอยากติดฟิล์มไฟหน้าไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามแต่สามารถสั่งเข้ามาได้แล้วก็มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ เฟี้ยวแน่นอนนะครับ นะก็คืออันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นใส เพราะว่าอยากได้เป็นฟิล์มแบบเขาเรียกว่า feeling เดิม แต่ว่ากันรอยไว้หน่อยเพราะว่าไฟหน้าเบิกแพงมากนะ
พี่เขาบอกว่าแม่เอาเงินไปเบิกธนาคารไป
นี่ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งนะครับ จะเสร็จแล้วนะ บอกเลย ง่ายมาก ติดใช้เวลาประมาณ 10-15 ทีโดยประมาณไม่เกินนี้นะครับคร่าวๆนะ ก็ออกมาดูดีนะครับ ติดฟิล์มยังไงให้เหมือนไม่ติดฟิล์มนะ เพราะมันเป็นฟิล์มใสนั่นเองนะครับ นี่อันนี้คือยังไม่ลอกชั้นนอกนะ คือถ้าเราต้องลอกชั้นนอกออกก่อน หรือใครไม่อยากลอกก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ แต่ถ้าลอกแล้วมันก็จะวิ้งเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม มาจบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้า Honda CBR 650R เมื่อกี้และฟิล์มไฟหน้านะและฟิล์มไฟหน้าไปแล้วก็ตัวฟิล์มหน้าจอเรือนไมล์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็รีวิวเลยนะวันนี้ก็มาใส่ตัวชิวหน้านะครับชิวหน้าแต่งนะครับชิวหน้าแต่งแล้วก็อุดกระจกนะครับอุดกระจกนี้สีแดงนะลงมีลายคาร์บอนนะสกรีนผมสกรีนให้เลย HRC Racing นะครับชุดหน้าเป็นแบบนี้ใส่ชิวหน้าใส่อุดกระจกแล้วจะดูซิ่งแบบนี้เลยนะฮะตัวกระจกลูกค้าบอกว่าขอแค่สีเดียวตัวรถเราจัดให้นะครับแบบนี้เลยขายดีที่สุดนะครับชิวหน้าก็จะโด่งๆหน่อยละกันนะครับแบบตัวพันนะครับกาดหม้อน้ำของจะเป็นนะครับคือออกรถมาต้องใส่ก่อนแน่นอนเพื่อกันหินดีดกระแทกหม้อน้ำแตกนะครับผมนะแล้วก็เป็นท้ายสั้นท้ายสั้นตัวนี้ท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้แบรนด์เราเองนะครับแต่ว่าเป็นแบรนด์เราตั้งนานแล้วแต่กูยังไม่เคยคิดชื่อแบรนด์เลยนะนี่โคตรเฟี้ยวนะแน่นมากบอกเลยตบเข้าไปปุ๊บนี่ปึ๊บแล้วก็ดันออกนี่แน่นแน่นตึบแน่นอนมีไฟสองป้ายอะไรให้ครบนะครับนะแต่ถ้าเห็นโคลนดินไม่ต้องแปลกใจลุยฝนมานะครับประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากได้ยินเสียงท่อ ท่อเดิมสไตล์ Honda นุ่มๆแบบรถไฟฟ้านะครับผมนะสไตล์รถไฟฟ้าเลยนะครับสำหรับท่อเดิมนะมาก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็มาดูกันว่าคันนี้จะแต่งอะไรเป็นชิ้นต่อไปหรือจะมีคันไหนเข้ามาแต่งเพิ่มอีกเดี๋ยวรอชมติดตามได้เลยแต่ว่าทีเด็ดปี 24 สีดำนะครับอย่าลืมนะใครที่ดูคลิปไว้กดติดตามไว้นะเร็วๆนี้เรามีรีวิวแน่นอนคาร์บอนรอบคันนะครับผมนะแล้วก็จะมีคาร์บอนรอบคันอีก1ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีสีแดงใส่คาร์บอนรอบคันอีก1คันนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับนะก็ใครที่อยากได้ของแต่งอะไรก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับกดเข้ามาสั่งซื้อนะว่าเอ้ยมาจากคลิปเรามีส่วนลดให้พิเศษแน่นอนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ